รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาลุ้นกันครับว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านไปง่ายๆและนี่คือเกมแจกรถ New Normal Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ
และผู้ท้าชิงทีมต่อไปก็พร้อมแล้วเชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณ
ค่ะ ต้นอ้อยค่ะ
คุณต้นอ้อยกับคุณอะไรครับ
สวยค่ะ
คุณสวยครับผมโอเค วันนี้นะครับต้นอ้อยกับสวยนะผมบอกแบบนี้เลยว่า แบงก์กับจูเนียร์เนี่ยเป็นแชมป์หนึ่งสมัยเขาป้องกันแชมป์นะฮะ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณโค่นแชมป์เด็กสองคนนี้ได้สำเร็จนะฮะ เด็กฟันกลาเซสนะครับมอบแว่นตาแฟชั่นรุ่น D Series มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้กับต้นอ้อยแล้วก็สวยทันทีแต่ถ้าเกิดทำไม่สำเร็จนะครับของรางวัลชุดนี้จะเป็นของคุณผู้ชมที่ดูทางแฟนเพจเกมแจกรถนะฮะเพราะนั้น ลุ้นกับต้นอ้อยและสวยด้วยนะฮะเอาละ มีอะไรอยากจะบอกแชมป์หน่อยไหมฮะเขาเพิ่งได้เป็นแชมป์หมาดๆเลยฮะ
เอ่อพี่สวยทั้งคู่อะเนาะเพราะฉะนั้นก็ยอมยอมคนสวยหน่อยก็ได้
อ๋อ อ่ะว่าไงเราจะยอมเขาไหมฮะ
ยอมไหมคะ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ยอมนะฮะถึงพี่จะสวยปานใดก็ตามแต่พวกผมก็ไม่ยอมนะ
โอ้
ใช่
เพราะฉะนั้นมาเลยครับคำถามข้อที่หนึ่งตัวเลือกมาเลยครับโบโบ หกตัวเลือกเช่นเคยครับและทีมแชมป์จะได้สลับตัวเลือกก่อนครับ
เอาห้ากับหกครับ
ห้าหก
ห้าหกสลับกันโบโบ อ่าผู้ท้าชิงครับต้นอ้อยกับสวยครับ
หนึ่งกับสามค่ะ
หนึ่งกับสามสลับให้เขาหน่อยเร็ว เอาละได้ลำดับตัวเลือกใหม่แล้วนะฮะแนวคำถามข้อแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับลำดับของการเข้าฉายของภาพยนตร์ครับ ไม่ทราบว่าแบงก์กับจูเนียร์ต้นอ้อยกับสวยนี่เป็นแฟนหนังคอหนังดูหนังกันบ่อยไหมฮะ
ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
อ่าน่าจะพอตอบได้ไม่ยากนะคำถามมาภาพยนตร์เรื่องไหนเข้าฉายก่อนกันแบงก์กับจูเนียร์จะได้เปิดเกมนะครับตัวเลือกตั้งต้นมา ระหว่างสี่แพร่ง กับ เด็กหอครับมาโอ้โหจูเนียร์ตอบแบบไม่คิดเลยฮะ ตอบเด็กหอทันที โอ้โหคือเห็นหน้าแน็กชาลีรุ่นนี้แปลว่าเข้าก่อนแน่นอนนะฮะละอ่อนเหลือเกินนะโอเคและเด็กหอเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกครับ
มาทำไมถูกมาทำไมถูกมาทำไมถูกส่งเสียงขู่ผู้ท้าชิงหน่อยมาทำไม มาทำไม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 มันถูกต้องครับโอเค เด็กหอเข้าฉายก่อนนะครับเอาละตอนนี้ตัดสลับไปที่ผู้ท้าชิงครับต้นอ้อยกับสวยครับและระหว่างเด็กหอกับ โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตครับ ใครเข้าฉายก่อนครับ ตอบมาแล้วว่าเด็กหอนะครับ และเด็กหอเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
ต้นอ้อยมาทำไม
ถูก
สวยมาทำไม ผมไม่ได้ยินเลยมาทำไม
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
มันถูกสิครับโอเค เด็กหอเข้าฉายก่อนโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตนะครับเอาละเพราะฉะนั้นตอนนี้ต่างฝ่ายต่างตอบถูกนะฮะตัดสลับมาที่แบงก์กับจูเนียร์กันบ้าง
ครับ
และระหว่างโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตกับ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณแล้วครับ โอ้โห เรียกว่าจูเนียร์ตอบชัตเตอร์กดติดวิญญาณทันทีเลยนี่จะว่าไปแล้วนี่หนังผีล้วนๆเลยนะฮะแสดงว่าเป็นคนชอบหนังผีจังหวะผีมันแล้วมาอย่างนี้มันดูตื่นเต้นนะฮะ และชัตเตอร์กดติดวิญญาณเป็นคำตอบที่
ผิด
ถูกทำไม
ถูก
มันทำไม
ผิด
มันทำไม
ผิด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 
มันทำไมมัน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 ถูกต้องครับเอาแล้วเอาแล้วฮะ โอ้โหฝั่งแชมป์ยังไม่พลาดเลยนะฮะดูเป็นคอหนังตัวจริงนะฮะ ในขณะที่ตอนนี้ผู้ท้าชิงต้องคิดหนักแล้วครับต้นอ้อยกับสวยครับระหว่างชัตเตอร์กดติดวิญญาณกับ ห้าแพร่ง อะไรฉายก่อนกันครับตัดสินใจดีๆเหลือห้าวินาทีครับ
เอาอะไร
เร็วครับ
อันไหน
เร็วครับ ตอบมาในวินาทีสุดท้ายว่าชัตเตอร์กดติดวิญญาณครับดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ต้นอ้อยสวยมันเป็นทำไมมันทำไมข้อนี้มันทำไม
ต้องถูกค่ะ
มันทำไม
ต้องไงต้องถูก
มันมันมันทำไมมันมัน มัน มันถูกครับโอ้โหเอาแล้วไม่ธรรมดาทั้งสองทีมฮะ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณฉายก่อนห้าแพร่งนะครับ และการเล่นครั้งสุดท้ายในข้อนี้ของแบงค์และจูเนียร์ครับระหว่างห้าแพร่งกับ ลัดดาแลนด์ โอ้โหจูเนียร์นี่ตอบอย่างว่องไวนะฮะเหมือนที่บ้านให้เช่าแผ่นดีวีดี เหมือนที่บ้านเคยเป็นร้านเช่าวิดีโอมาก่อนนะฮะตอบห้าแพร่งอย่างไม่ลังเลเลยแล้วมันทำไม
ถูก
มันทำไมแล้วมัน
ถูก
ยังไงมัน
ถูก
และ
ผิด
มัน
ผิด
คือ
ผิด
คำตอบที่ถูกต้องครับโอ้โห
ผิด
ต้องบอกเลยว่าแบงก์กับจูเนียร์เก่งมากและตอบเร็วในทุกการตอบเลยทำไมคุณชอบดูหนังเป็นชีวิตจิตใจเลย
เดาครับ
เดาโอ้แต่เป็นการเดาที่ดีมากเลยคุณตอบเร็วและถูกต้องแม่นยำนะฮะนั่นหมายความว่าในข้อนี้ถ้าต้นอ้อยและสวยตอบผิดนะฮะคะแนนจะเป็นของแชมป์ก่อนหนึ่งคะแนนเลยนะครับกติกาของเราใครได้สองคะแนนก่อนชนะนะฮะแต่ละคะแนนมีความหมายมากสุดท้ายแล้วนะฮะตอบให้ถูกนะฮะต้นอ้อยสวยฮะ ลัดดาแลนด์กับ บอดี้ศพสิบเก้าฮะหนังผีทั้งนั้น โอ้โหเอาละตอนนี้ตอบมาแล้วว่าบอดี้ศพสิบเก้านะครับ สวยกับต้นอ้อยมั่นใจไหม
ไม่ไม่ค่อยมั่นใจ
มั่นใจไหม ไม่ค่อยมั่นใจแต่มันทำไม
ห้าสิบห้าสิบ แต่ขอให้ถูกค่ะ
มันทำไม
ถูกค่ะถูก
ขอให้ถูก
ยังไงสวยมันทำไม
ถูกค่ะ ถูก
ต้นอ้อยมันทำไม
ถูกค่ะถูกถูก
มัน มัน เป็นคำตอบที่มันถูกฮะ โอ้โหในข้อนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นะครับ
ห้าสิบห้าสิบไง
ตอบถูกเหมือนกันทั้งสองทีมก็เลยทำให้เสมอกันและในข้อแรกยังไม่มีคะแนนนะครับ
หรือแต่ละเรื่องนี้ฝากความหลอนไว้ให้ได้ขนลุกขนพองกันนะคะ เริ่มตั้งแต่หนังผีในตำนานอย่างชัตเตอร์กดติดวิญญาณกับผีขี่คอที่เข้าฉายเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อมาอีก สอง ปีก็มีเด็กหอมาให้ได้สะพรึงกันค่ะ อีกเรื่องที่น่ากลัวไม่แพ้กันนั่นคือบอดี้ศพ สิบเก้า ที่เข้าฉายเมื่อ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และนี่คือหนังผีอีกแนวหนึ่งที่ทั้งหลอนทั้งขำกับเรื่องสี่แพร่งที่เข้าฉายในปีถัดมาค่ะ เดือนตุลาคมในปีเดียวกันนั่งดูในโรงหนังก็หลอนไปนะคะ เพราะเหตุเกิดในโรงหนังกับเรื่องโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต ภาคต่อของหนังผีสี่แพร่งที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดี เลยเกิดมาเป็นห้าแพร่งที่เข้าฉายวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ สุดท้ายด้วยผีมะขินที่ออกมาหลอกหลอนในหมู่บ้านลัดดาแลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ไปต่อเลยไหม
ต่อเลยค่ะ
ต่อเลยครับต่อเลยค่ะ
และข้อที่สองก็พร้อมแล้วครับมาตัวเลือกหกตัวเลือกครับ รอบนี้ผู้ท้าชิงจะได้สลับตัวเลือกก่อนต้นอ้อยสวยครับ
อ่าเลือกเนี่ยนะ
ขอสองกับสี่ค่ะ
สองกับสี่สลับกันให้เขาหน่อยครับจัดไป แบงค์จูเนียร์
หนึ่งกับหกครับ
หนึ่งกับหกสลับให้เขาหน่อย เอาละเราจะไปกันต่อในข้อที่สองครับโบโบแนวคำถามเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดอันดับผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลก
ในโลก
ไม่รู้ว่าแบงก์กับจูเนียร์รู้หรือเปล่าแต่เชื่อว่าต้นอ้อยกับสวยน่าจะตอบได้นะฮะเราก็จะชอบหนุ่มๆนะ ในปี สองพันสิบเก้า
ใครอ่ะสองพันห้า
ใครถูกจัดอันดับให้เป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกในอันดับที่มากกว่ากัน อันดับหนึ่งก็จะมีน้าเน็กนะฮะ ซึ่งไม่มีเลยไม่มีอยู่ในโผนี้เลยนะฮะเอาล่ะเพราะฉะนั้นผู้ท้าชิงจะได้เริ่มก่อนนะครับตัวเลือกตั้งต้น
เซ็กซี่ ในโลก
คริสอีแวนครับกัปตันอเมริกาเจอกับ เดวิดเบคแฮมครับ
เอาขวาขวาเลย
โอ้โหตอบมาแล้วว่าเบคแฮมนะฮะ ยังเหลือเวลาเปลี่ยนใจนะฮะถ้าไม่มั่นใจ ถูกผิดยังไงไม่รู้ผมถามสวยดีกว่าสวย
ใช่
คริสอีแวนกับเบคแฮมคุณชอบใครถ้าผู้ชายคุณชอบใครคุณชอบเบคแฮมมากกว่า
ชอบชอบเออ
ไหมคะ
ชอบคริสอีแวนมากกว่า
ใช่ค่ะ
แต่เลือกว่าเบคแฮมน่าจะตอบถูก แล้วต้นอ้อยนะครับคุณชอบผู้ชายแบบเบคแฮมหรือคริสอีแวน
ชอบทั้งสองคนได้ปะคะ
ชอบทั้งสองคน
เอาทั้งคู่
ครับผมโอเค
<laughs> ไม่จริงชอบ
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
<laughs> ชอบ
แหมรักทุกคนนะฮะและเบคแฮมเป็นคำตอบที่ทำไม
ชอบคริส
ก็ถูก
ถูก
เป็นคำ
ไงคะ
ค่ะ
ตอบที่
ถูกถูก
และมันทำไมยังไง
ถูก ถูก
มันมันผิดฮะ
ถูก
โอ้โหคริสอีแวนอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าอาจจะเป็นอิทธิพลจาก
แต่ว่าก็ห้าสิบห้าสิบเหมือนกัน
ภาพยนตร์กัปตันอเมริกาหรืออเวนเจอร์นะฮะอันนี้ผมเดานะฮะ ตอนนี้ตัดสลับกลับมาที่แบงก์กับจูเนียร์กันบ้างนะครับ และระหว่างเดวิดแบ็คแฮมกับ จัสตินบีเบอร์ครับ
น่าจะเป็นจัสตินนะ
ผู้ชายที่เซ็กซี่นะครับอันดับที่สูงกว่ากันครับ
เพราะหน้าก็ใสมากเลยอ่ะ
ตอบบีเบอร์มาแล้วฮะ
ตอบบีเวอร์
ทำไมมั่นใจว่าบีเบอร์เซ็กซี่กับแบ็คแฮมฮะ
ไม่รู้ครับเห็นเขาหล่อกว่า
เห็นเขาหล่อกว่านะโอเคเอาละและจัสตินบีเบอร์คำตอบที่
ผิด
ที่ทำไม
ผิดครับ
แล้วมันทำไมยังไงมันมันมันเป็นคำตอบที่ถูกสิครับโอ้โห
ที่แล้วใช่ไหม
หน้าใส
เย่เย่เธอเต้นยามเลยยามเลยยามจัสตินบีเบอร์อยู่ในตำแหน่งผู้ชายเซ็กซี่อันดับที่สูงกว่านะฮะเอาละตอนนี้ฝั่งแชมป์นะฮะตอบถูกหนึ่งครั้งแล้ว ถ้าเกิดว่าตอนนี้ผู้ท้าชิงคุณผิดไม่ได้จะเสียเปรียบทันทีนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เราไปกันต่อนะครับสวยกับต้นอ้อยครับ
โอเค
ระหว่างจัสตินบีเบอร์กับณเดชน์คุกิมิยะ
เขาเขาเขา
แบรี่ของเราเนี่ยแหละครับ
เอาอะไร
เอาเอาเอาเลย
อันดับเซ็กซี่ที่สุดในโลกใครสูงกว่ากันฮะ
เอาเลย เอาเอา
นี่เหรอ
เร็วฮะ
เอาเลย
ตัดสินใจเลือกจัสตินบีเบอร์ครับและที่คุณตอบมานั้นมันทำไม
ถูก
มันทำไมเสียงอ้อยหรือต้นอ้อย
ถูกค่ะ ขอถูกค่ะ
มันทำไม
ขอถูกค่ะ
สวยยังไง
ขอถูก
มัน มันผิดฮะณเดชน์อยู่ในอันดับที่สูงกว่าฮะโอ้โห ถ้าตอนนี้นะฮะแบงก์กับจูเนียร์ตอบถูกนะคุณนำหนึ่งศูนย์ทันทีนะฮะเอาละ
อ๋อมันมีมันมี มันมีทอด้วย
อ๋อใช่
ระหว่างณเดชน์คุกิมิยะกับ
เฮ้ย
คริสแฮมเวิร์ดครับ โอ้โหต่อนะฮะเทพเจ้าทอ
จริงๆว่าไม่รู้ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้
ใช่ไม่รู้
ตอบมาอย่างรวดเร็วเลยว่าเทพเจ้าทอแน่นอนคริสแฮมเวิร์ดเป็นคำตอบที่ทำไมถูกครับมันทำไม
ถูกครับถูก
มัน มันเป็นคำตอบที่ยังไง มันมัน มันถูกต้องครับโอ้โห นั่นหมายความว่าทีมแชมป์นะครับนำไปก่อนหนึ่งคะแนน อ่ายังเหลือตัวเลือกเหลือนะฮะอ่าเรามาคลี่คลายกันหน่อย อ่าไปทางต้นอ้อยกับสวยบ้างนะฮะแล้วระหว่างคริสแฮมเวิร์ดกับหมากปรินล่ะครับ
อ่ะให้หมากแล้วกันค่ะให้คนไทยให้เครดิต
ให้หมากละฮะโอเค
ใช่
คนไทย
เป็นคริสแฮมเวิร์ดฮะโอเค
อ่า
และระหว่างหมากปรินกับ
กับ น้าเน็กอะค่ะ
ลีมินโฮฮะ
โอ้นี่เลย
อ่าลีมินโฮมาก
อ่าลีมินโฮครับโอเค
โอ้
จริงๆแล้วใน choice จะมีน้าเน็กด้วยนะฮะ
อ่า
แต่ว่าคนทำกราฟิกเขาสะอิดสะเอียนเขาก็เลยไม่อยากมาร่วมด้วยนะฮะตอนนี้นะครับทีมแชมป์นะฮะขึ้นนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
จริงๆ แล้วคำถามข้อนี้ก็ยากที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วนะคะ ก็แหมแต่ละคนนี่ก็เซ็กซี่จะแย่จะเลือกยังไงถูกใช่ไหมล่ะคะ จากผลโหวตทางสื่อออนไลน์ที่เว็บไซต์ สตาร์โมเมนเตอร์ ดอท คอม ได้จัดขึ้นในหัวข้อผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดประจำปี สองพัน สิบเก้า ได้ผลออกมาว่า ในตัวเลือกทั้งหมดผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดคือลีมินโฮ โอป้าขี่ม้าขาวที่ได้รับผลโหวตอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก ต่อกันด้วยอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกกับคริสเฮมเวิร์ธพ่อหนุ่มทอสุดลับของเรานี้ล่ะค่ะ ตามมาด้วยพระเอกในอาณาจักรเอเวนเจอร์เช่นเดียวกันกับคริสอีแวนกัปตันอเมริกาสุดล้ำ อันดับถัดมาเป็นของพระเอกขวัญใจคนไทยอย่างพี่แบรี่ณเดชน์คุกิมิยะ คนนี้ก็เซ็กซี่อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลกค่ะ และยังคงอยู่กับพระเอกบ้านเราคุณหมากปรินหรือพี่เทียนของน้องเมยที่อยู่ในอันดับที่ สี่สิบ ของโลก มาถึงคนนี้ค่ะพ่อหนุ่มจัสตินบีเบอร์ที่เซ็กซี่อยู่ในอันดับที่ หกสิบสาม ของโลก และสุดท้ายด้วยคุณพ่อนักบอลที่ไม่ว่าจะมีอายุเพิ่มขึ้นแค่ไหน ก็เซ็กซี่ไม่มีถดไม่มีถอยกับเดวิดเบคแฮมที่อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลก
แบงค์กับจูเนียร์ต้องการอีกคะแนนเดียวเพื่อป้องกันแชมป์หนึ่งสมัยจะได้เลือกกุญแจรถสักที
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้นอ้อยกับสวยยอมไม่ได้นะฮะ
ไม่ยอม
ตีเสมอขึ้นมาหนึ่งเท่าให้ได้นะครับและนี่คือคำถามข้อที่สามครับ ตัวเลือกมาเลยครับ ตอนนี้ทีมแชมป์จะได้สลับตัวเลือกก่อนครับแบงค์จูเนียร์เชิญครับ
สองห้า
สองกับห้าสลับกันให้หน่อยครับ ผู้ท้าชิงเอายังไงดีครับ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
สองกับสี่สลับกันครับ เมื่อได้ลำดับใหม่แล้วนะครับและคำถามข้อที่สามเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของค่าเงินต่างประเทศครับ คำถามคือค่าเงินใด ตีเป็นเงินบาทได้มากกว่ากันนะครับเมื่อปรับเป็นอัตราแลกเปลี่ยนไทยแล้วตีเป็นเงินบาทมากกว่ากันนะครับ ตอนนี้แชมป์จะได้เริ่มก่อนตัวเลือกตั้งต้นครับระหว่าง หนึ่งหยวนจีนครับ กับ หนึ่งรูปีอินเดียครับ
จีนจีนนะ จีน
ตอบมาว่าหนึ่งหยวนจีนนะครับ เอาเรายังมีเวลานะฮะ หนึ่งหยวนจีนเป็นคำตอบที่ทำไมแล้วมัน
ถูก ถูกครับถูกถูก
มันทำไม
ถูก
ผิด
มัน
ถูกครับถูก
ผิด
มัน
ถูก
มัน
ผิด
มันถูกครับผมโอเค
อืม
หนึ่งหยวนจีนแลกเป็นเงินไทยได้มากกว่าหนึ่งรูปีอินเดียนะครับเอาละตอนนี้ตัดสลับไปทางผู้ท้าชิงครับต้นอ้อยกับสวยครับแล้วหนึ่งรูปีอินเดียกับ
ครับ
หนึ่งดอลลาร์ไต้หวันใหม่ครับ อะไรแลกเป็นเงินไทยได้มากกว่ากันครับ
ดอลลาร์ไต้หวันนี่ไง
เออเอาเลยเอาเลย
เร็วครับคุณเหลือสามวินาทีอ้าวตอบมาแล้วนะฮะ และที่คุณตอบมานั้นมันทำไม
ถูกค่ะ
มันทำไม
ถูกค่ะ
สวยมันทำไม
ถูก
ขอถูก
ถูกค่ะ
สวยดูหน้าตาเหมือนปวดท้องนะฮะต้นอ้อยว่าไง
ขอถูกแล้วกันค่ะ
ขอถูกนะฮะแล้วมันทำไมมันถูกสิฮะโอเค
เดา
เท่ากับว่าตอนนี้ทั้งคู่นะฮะตอบถูกเหมือนกันก็ตัดสลับมาที่แบงก์กับจูเนียร์กันบ้างครับและหนึ่งดอลลาร์ไต้หวันใหม่
ยอมไม่ได้
เจอกับ หนึ่งดอลลาร์ฮ่องกงครับใครแลกเป็นเงินไทยได้มากกว่ากันครับ
ไต้หวันนะ
เดี๋ยว
เอายังไง ตอบมาแล้วว่าหนึ่งดอลลาร์ไต้หวันใหม่นะฮะ
ฮ่องกงค่าครองชีพสูง
และหนึ่งดอลลาร์ไต้หวันนะเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกครับ
มันทำไมถูก
ผิดครับ
แล้วมัน
ถูกครับ
แล้วมันทำไม
ถูก ผิดครับ
ผู้ท้าชิงว่าไง
ผิดค่ะ
แล้วมันถูกมันผิดครับเอาแล้วมีปัญหาแล้วครับโอ้โห นั่นหมายความว่าตอนนี้ถ้าเกิดผู้ท้าชิงต้นอ้อยกับสวยตอบถูกนะครับจะถือว่าได้เปรียบมากครับและระหว่างหนึ่งดอลลาร์ฮ่องกงกับ หนึ่งเยนญี่ปุ่นครับอะไรแลกเป็นเงินไทยได้มากกว่ากันครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เร็วครับ ตอบมาแล้วว่าหนึ่งเยนญี่ปุ่นนะฮะ โอ้โหเอาละตอนนี้แล้วหนึ่งเยนญี่ปุ่นคำตอบที่ทำไมฮะ
ถูก
ต้นอ้อยมันทำไม
ถูก
มันทำไม
ถูก
มันเป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ หนึ่งดอลลาร์ฮ่องกงแลกได้มากกว่าฮะ เอาล่ะเพราะนั้นตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็สูสีกัน ถูกหนึ่งข้อผิดหนึ่งข้อเหมือนกันตัดสลับกลับมาที่แชมป์นะฮะแบงก์กับจูเนียร์การเล่นครั้งสุดท้ายในข้อนี้นะฮะ และระหว่างหนึ่งเยนญี่ปุ่นกับ หนึ่งเปโซฟิลิปปินส์ฮะหนึ่งเปโซฟิลิปปินส์ ใครแลกเป็นเงินไทยได้มากกว่ากันฮะโอเคตอบมาแล้วว่าหนึ่งเปโซฟิลิปปินส์นะฮะ และหนึ่งเปโซฟิลิปปินส์นั้นเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกครับ
มันทำไม
ถูก
มันทำไม
ถูก
มันเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูก
มัน
ผิด
มัน
ผิด
มันยังไง
ผิด
มัน
ผิด
มันถูกครับ โอ้โหหนึ่งเปโซฟิลิปปินส์แลกเป็นเงินไทยได้มากกว่าหนึ่งเยนญี่ปุ่นนะครับ นั่นหมายความว่าในข้อนี้
ผิดไม่ได้
ถ้าต้นอ้อยและสวยตอบผิดจบเกมเลยนะฮะเพราะว่าแชมป์อยู่แล้วหนึ่งคะแนนนะครับตั้งใจให้ดีตอบผิดจบเกมกลับบ้านเลยนะฮะ
ค่ะ
และหนึ่งเปโซฟิลิปปินส์กับ หนึ่งริงกิตมาเลเซียละครับใครแลกเป็นเงินไทยได้มากกว่ากันครับ
ให้ให้
ตัดสินใจเลยครับ
เอาเลย
เอาละตอบมาแล้วนะฮะว่าหนึ่งริงกิตมาเลเซียครับผิดจบเกมกลับบ้านครับ
เคยไป
ตอบถูกนี่ก็ยังถือว่าข้อนี้ก็ยังไม่มีแต้มนะฮะก็เสมอกันอยู่นะครับ และหนึ่งริงกิตมาเลเซียเป็นคำตอบที่
เพิ่งไปมาเลเซีย
ผิดถูก
ที่ทำไม
ผิดถูกค่ะ
ที่ทำไมมันทำไมต้นอ้อย มันทำไมสวย มันทำไม มันถูกครับโอ้โหยังอยู่ฮะ แม่ไม่ง่ายครับไม่ง่ายแชมป์นี่เอาชนะผู้ท้าชิงได้ไม่ง่ายเพราะว่าผู้ท้าชิงนี่ก็เหนียวเหลือเกินนะฮะเอาล่ะ
เชื่อว่าสายเที่ยวน่าจะพอจำกันได้บ้างนะคะเพราะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศทีหนึ่งก็ต้องแลกเงินไทยเป็นเงินสกุลอื่นกันอยู่แล้วมาดูกันที่อันดับที่หนึ่งในตัวเลือกทั้งหมดนั่นคือสกุลเงินมาเลเซียที่หนึ่งริงกิตมีมูลค่าเท่ากับเงินไทยประมาณเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์อันดับที่สองรองลงมาคือสกุลเงินจีนในอัตราแลกเปลี่ยนหนึ่งหยวนเท่ากับประมาณสี่บาทห้าสิบสตางค์รองลงมาอีกหน่อยคือเงินของฮ่องกงในอัตราหนึ่งดอลลาร์ฮ่องกงเท่ากับสี่บาทอันดับที่สี่เป็นของไต้หวันที่หนึ่งดอลลาร์ไต้หวันใหม่นั้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทไทย มาถึงประเทศฟิลิปปินส์ที่ใช้เงินไทยประมาณ หกสิบ สตางค์เพื่อแลกเงิน หนึ่ง เปโซค่ะ ต่อมาด้วยสกุลเงินอินเดียอย่างรูปีที่ หนึ่ง รูปีมีมูลค่าประมาณ สี่สิบสี่ สตางค์ ปิดท้ายด้วยประเทศยอดฮิตของคนไทยอย่างญี่ปุ่นที่ หนึ่ง เยนญี่ปุ่นนั้นมีมูลค่าประมาณ ยี่สิบเก้า สตางค์
ผ่านไปสามข้อนะฮะโอ้โหตอนนี้แชมป์มีหนึ่งคะแนนและผู้ท้าชิง
ยากนะ
ยังเสมอกันอยู่เพราะฉะนั้นไปกันต่อเลยนะครับ
ค่ะ
เข้าสู่คำถามข้อที่สี่ ขอตัวเลือกมาเลยครับโบโบ เอาละผู้ท้าชิงจะได้สลับก่อนครับ
หนึ่งกับหกค่ะ
จัดหนึ่งกับหกให้เขาหน่อยแล้วครับ
ไกลกันเลย
แชมป์สลับเลยครับ
สองกับห้าครับ
สองกับห้าสลับมา และคำถามข้อนี้แนวทางเป็นยังไงโบโบเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกกาแฟของประเทศในโลกนี้ครับแม่เรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นเลย
จริง
อ่ะแบงค์จูเนียร์ดื่มกาแฟไหมฮะ
บ้างครับบางที
บ้างนะโอเค
ครับ
แล้วต้นอ้อยกับสวยแล้วฮะ
ไม่ดื่มค่ะ
นี่นี่คอกาแฟเลยค่ะ
ไม่ดื่มเลย อ๋อแต่สวยนี่คอกาแฟเลยต้นอ้อยไม่ดื่มเลยนะฮะ
กาแฟ แต่ไม่ดื่ม บอยไม่ดื่ม
เพราะฉะนั้นข้อนี้คงจะต้องพึ่งสวยเป็นหลักเลยนะฮะ
โอ้โห
อ่ะมาคำถามประเทศใดส่งออกกาแฟมากกว่ากันครับ เอาละครับทีมผู้ท้าชิงจะได้เปิดเกมก่อนนะครับระหว่าง อินเดียกับ โคลัมเบียครับ ตอบมาแล้วว่าอินเดียครับ
ตอบ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดา
คนไม่กินกาแฟอย่างต้นอ้อยตัดสินใจกดตอบเลยทำไมเลือกอินเดียฮะ
ก็เขาน่าจะเหมือนกับเขาอยู่ในแถบเอเชียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกผมสั้นๆว่าเดาก็ได้ฮะโอเคแล้วมันทำไม
เดา <laughs> ถูกค่ะ
มันทำไมมันทำไม
ถูก
มันทำไม
ถูก
ก็ถูก
ถูก
มัน มัน
ถูก
ถูกถูกถูก
ทำไม มันผิดครับโอ้โหโคลัมเบียครับส่งออกกาแฟมากกว่านะฮะ
ยอมให้ก่อน
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
อย่าลืมนะว่าข้อนี้แบงก์กับจูเนียร์ต้องการหนึ่งคะแนนเพื่อชนะเลยนะฮะ
แหมฝั่งทีมแชมป์ฟอร์มทีมดีไม่มีตก ทีมผู้ท้าชิงคงต้องรีบงัดกลยุทธ์ต่อสู้กับทีมแชมป์ในครั้งหน้าแล้วล่ะค่ะ คุณสวยคุณต้นอ้อย
GOBANANAS.